ตรงนี้ใกล้เลือกตั้งไงเลยต้องเรียกว่าท่านไว้ก่อนนะฮะ ก็อายุยืนนะคนไข้พาร์กินสันเนี่ย แล้วคนไข้พาร์กินสันเนี่ยถ้าน้องๆสังเกตเนี่ยหรืออาจารย์หลายท่านคงให้คำแนะนำได้ คนไข้พาร์กินสันนี่เรื่องไม่เยอะนะฮะ พูดง่ายนะพูดจาเนี่ยเข้าใจเชื่อฟังเราเป็นอย่างดี แล้วก็มักจะมี มีใจที่เปิดกว้างนะครับ ถ้าสังเกตดูจะแตกต่างจากคนไข้ neuro อื่นๆนะฮะอย่างคนไข้ปวดหัวเนี่ยถ้าอาจารย์พิชาติจะบอกว่า ขี้บ่นนะคนไข้ปวดหัวเนี่ย กินยามาสามเดือนแล้วยังไม่หายเลย ไปหามาห้าหมอแล้วยังไม่หายเลยนะแต่คนไข้พาร์กินสันเนี่ยจะไปหาอภิชาติก็ไปหาแต่อภิชาตินะไม่ยอมมาหาผม นะก็คือพูดง่ายนะครับ อันดับแรกเราก็ต้องรู้ก่อนนะฮะว่าคนไข้ staging เท่าไหร่ใช่ไหมครับส่วนใหญ่คนไข้ที่เป็น early พี ดี ก็อยู่ประมาณ หนึ่งถึงสาม นะครับ นะฮะ stage หนึ่งก็อย่างที่ทราบกันก็คือเป็นข้างเดียวนะครับ stage สองก็เป็นสองข้าง นะง่ายๆนะครับ stage สามนี่ก็เริ่มจะมี postural instability นะครับถ้าเกิดค่อนไปทางเกรดเกรดสาม stage สามแล้วเนี่ย แนวโน้มเขาก็จะ ไปทาง advance มากขึ้นละนะครับ นอกเหนือจาก staging แล้วเราก็ต้องรู้จัก Unified Parkinson Disease Rating Scale นะครับ อันนี้ทุกคนผมเชื่อว่าควรจะคุ้นเคยไว้นะครับ แม้ว่าจะใช้ในชีวิตประจำวันได้ยากนะครับ เพราะมันมีตั้งหลายร้อยข้อใช่ไหมครับ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ส่วนใหญ่ที่เราถามกันอยู่แล้วในชีวิตประจำวันเนี่ยก็จะเป็น part สองกับ part สามเป็นหลักนะครับก็คือ part ที่เกี่ยวกับ เอ ดี แอล แล้วก็ part ที่เกี่ยวกับ Motor Examination นะครับส่วน part หนึ่งที่เกี่ยวกับ Mentation เนี่ยเราก็พูดคุยแล้วก็พอจะพอจะเดาๆได้อยู่แล้วนะครับ ส่วน part ที่สี่เนี่ย ก็เป็น part เกี่ยวกับ complication ซึ่งก็มักจะคนไข้จะเป็นเป็นเป็น advanced แล้วนะครับ สกอร์นี่ก็มีตั้ง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า แต้ม เราคงไม่ได้จดสกอร์ลงใน โอ พี ดี card ทุกรายนะครับ แต่ว่าก็รู้ไว้นะครับ ก็คือว่าถ้าเกิดสกอร์เป็นศูนย์นี่ก็แปลว่าคนไข้ก็คงดีมากเลยนะฮะ ก็คือควรจะรู้ทั้ง staging แล้วก็รู้ถึง Unified Parkinson Disease Rating Scale นะครับ ซึ่งจะช่วยบอกเราได้ว่าคนไข้คนนี้เป็นเยอะหรือเป็นน้อยนะครับ จุดประสงค์หลักเลยเนี่ยของการรักษาคนไข้พาร์กินสันเนี่ยจริงๆมีไม่กี่ข้อนะครับ ก็คือที่หนึ่งเราก็ต้องวินิจฉัยให้มัน แม่นยำนะครับ อย่างที่อาจารย์อรพรพูดไปนะครับว่าคนที่เป็น จี พี คนที่เป็น neurologist คนที่เป็น movement disorder specialist เนี่ย ก็ความแม่นยำในการวินิจฉัยก็แตกต่างกันไปนะครับ ผมเองก็ประสบบ่อยๆนะครับ ว่าวินิจฉัยในครั้งแรกเนี่ย แล้วก็เมื่อ มีโอกาสได้กลับมาดูคนไข้คนนั้นอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็ ยังคิดอยู่ในใจครั้งแรกเราวินิจฉัยได้ยังไงเนี่ยทำไมโง่อย่างนี้นะครับ ก็บ่อยๆไปนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเปิดใจให้กว้างนะครับ ในครั้งแรกเนี่ยบ่อยบางบางครั้งเนี่ยเราก็ มีความไม่มั่นใจนะครับว่าเป็น เอ๊เป็น resting tremor หรือเป็น essential tremor กันแน่นะครับ เดินก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยก็ก็ก็ questionable ไว้ได้นะครับ นอกเหนือจากวินิจฉัยได้แม่นยำแล้วเนี่ย เราก็ต้องรู้ถึง aim ต่างๆที่จะรักษานะครับ อันดับแรกเลยเราก็มุ่งที่จะ ลด เป็น symptomatic treatment ของ motor function ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเขา มี disability พวก resting tremor มี bradykinesia แล้วก็รักษา motor function นั้นๆ ใช่ไหมครับ นอกเหนือจากการรักษา motor function แล้วเนี่ยเราก็ต้องพยายามหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิด motor complication ด้วย เพราะเรารู้ดีว่าเมื่อเมื่อเวลาผ่านไปคนไข้พาร์กินสันเนี่ยไม่วันใดวันหนึ่งข้างหน้าเนี่ยจะต้องเกิด motor complication แน่ใช่ไหมครับ โดยเฉพาะคนไข้ที่ได้รับยาในกลุ่ม L-dopa นะครับเราก็พยายามหลีกเลี่ยง motor complication นั้น นอกเหนือจากรักษา motor function แล้วเนี่ยก็ต้องดูถึง non motor ด้วยนะฮะปัจจุบัน non motor ก็ มีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่กระทบถึง quality of life ของเขา มากมากพอๆกับ motor function นะฮะ นอกเหนือจากนั้นเราก็ต้องรักพยายามป้องกันไม่ให้ ถ้าทำได้ก็ควรจะ นึกถึง neuroprotective medication ด้วย ซึ่งแม้ว่าในปัจจุบันนี้จะมีไอ้ trial ต่างๆ มากมาย แต่ก็ยังไม่มี trial ใดที่ที่ สามารถสรุปได้ว่าเป็น neuroprotective ใช่ไหมครับแม้ว่าจะมีเทรนด์อยู่บ้าง สำหรับยาในกลุ่ม dopamine agonist ที่ที่ มีเทรนด์ว่าอาจจะเป็น เป็น disease modification หรือเป็น neuroprotective ได้นะครับ ยาในปัจจุบันเนี่ยมันก็ อย่างที่ทุกท่านทราบนะครับ ก็แบ่งเป็นกลุ่ม L-dopa นะครับ กลุ่ม dopamine agonist แล้วก็กลุ่มอื่นๆ ใช่ไหมครับ ยาในกลุ่มของ dopamine agonist ก็อย่างที่ ยาในกลุ่มของ L-dopa ก็อย่างที่ทราบกันดีก็มีทั้ง conventional L-dopa นะครับ มี มี control release L-dopa นะครับ แล้วก็ในอนาคตเนี่ยก็อาจจะมียาสองกลุ่มนี้ผสมอยู่ในแท็บเล็ตเดียวกันนะครับ ทั้งทั้ง conventional แล้วก็ทั้ง control release รวมกันอยู่ในเม็ดเดียวนะครับ ก็อีกผมเชื่อว่าอีกไม่นานก็คงจะ มีในท้องตลาดนะครับ ให้พวกเราได้ศึกษาลองใช้ดูนะฮะ ยาอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งก็ เป็นที่กล่าวขานกันในในทุกวันนี้เป็นอย่างมาก เพราะว่าเป็นยาที่ เริ่มจะ มีผู้นิยมใช้มากขึ้น แล้วก็เป็นยาที่มีประสิทธิภาพดีก็คือยาในกลุ่ม dopamine agonist นะครับ ซึ่งก็คงทราบดีแบ่งเป็น สอง กลุ่มใช่ไหมครับ ก็คือกลุ่มที่เรียกว่า non ergot derivative กับกลุ่มที่เป็น ergot derivative นะฮะ ถ้าสามารถเลือกได้แล้วควรจะเลือกยาในกลุ่ม non ergot derivative ก่อนใช่ไหมครับ เพราะว่า มี side effect ของ heart valve fibrosis เนี่ยต่ำกว่าในกลุ่มของ ergot derivative ไม่ไม่ใช่ไม่มีนะครับ แต่ว่ามีต่ำกว่านะครับ หรือ fibrosis ที่อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น peritoneum หรือว่าที่ mitral valve เนี่ยก็จะเกิด fibrosis ได้ต่ำกว่านะฮะ ยาในกลุ่มของ Selective Monoamine Oxidase B Inhibitor นะครับก็ในปัจจุบันก็มีสองตัวก็คือ Selegiline กับกับ Rasagiline นะครับ ก็จริงๆแล้วมันใช้คำว่า selective ก็ไม่ไม่เต็มปากนักนะครับเพราะว่าเมื่อในโดสที่สูงขึ้นมากๆเนี่ย ไอการ selective นี้ก็ก็สูญเสียไปนะครับ แต่ส่วนใหญ่โดสของโดสที่เราใช้ของ monoamine oxidase B inhibitor นี่ก็ไม่ใช่โดสสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นความ selective นี่ก็ยังพอใช้ได้ ส่วนยาในกลุ่มของ non dopaminergic ต่างๆซึ่ง ก็เป็นยาที่เราคุ้นเคยกันมานานนะครับไม่ว่าจะเป็น Artane หรือ trihexyphenidyl เนี่ย แม้ว่าในในปัจจุบันเนี่ยจะยังไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์หรือ evidence based medicine ที่สนับสนุนว่ายาในกลุ่ม trihexyphenidyl เนี่ยจะ รักษาพาร์กินสันได้ดี กว่าหรือดีเท่ากับยาในกลุ่มอื่นๆนะครับเนื่องจากว่า paper ในอดีตเนี่ยอาจจะเป็นการรวบรวม methodology หรือว่า number of patients ซึ่งอาจจะยังไม่ครบเกณฑ์ของ การทำวิจัยที่ถูกต้องและก็ที่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเอา paper มารีวิวเนี่ยก็จะพบว่า insufficient data ที่จะสรุปได้ว่าเป็นยาที่ มี evidence base พอที่จะรักษา พี ดี ได้นะครับ แต่ไงก็ตามก็มีการรวบรวมนะครับโดย Movement Disorder Society เนี่ยในปี สองพันหก นะซึ่งก็จริงๆแล้วมี สองพันสิบเอ็ด แล้วนะฮะแต่ยังตีพิมพ์อยู่ยังไม่ออกนะครับก็พบว่ายาในกลุ่มที่ เรากล่าวมาเมื่อสักครู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็น levodopa หรือว่ายาในกลุ่มของ dopamine agonist เนี่ยก็สามารถ เป็น ทางเลือกที่ถูกที่ดีนะครับสำหรับคนไข้ที่เป็น early พี ดี นะฮะ ส่วนยาในกลุ่มอื่นๆผมจะยังไม่พูดถึงนะครับสำหรับ early early พี ดี เพราะว่าไม่ว่าจะเป็น ซี โอ เอ็ม ที inhibitor หรือว่ายาในกลุ่ม amantadine เหล่านี้ก็ไม่ใช่ยาที่ ที่มีหลักฐานบ่งชี้ชัดว่าได้ประโยชน์ในคนไข้ที่เป็น early พี ดี นะครับเดี๋ยวท่านอภิชาติก็จะพูดต่อไปเกี่ยวกับว่าคนไข้ที่เป็น advanced พี ดี เนี่ยมียาใดบ้างที่เหมาะสมนะครับ นอกจากเรารู้ว่ายาใดที่ควรใช้ในคนไข้ที่เป็น early พี ดี แล้วเนี่ยเราก็ต้องรู้ด้วยว่ายาใดที่ไม่ควรใช้ในคนไข้ที่เป็น early พี ดี นะครับ ยาตามรายการที่แสดงให้เห็นเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าเป็นยาที่ ไม่ใช่เป็นยาที่เป็น neuroprotective นะครับไม่ว่าจะเป็น selegiline ซึ่งในอดีตเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยก็ได้รับการกล่าวขวัญว่าอาจจะเป็น neuroprotective ได้ซึ่งในปัจจุบันก็พิสูจน์ไปแล้วเป็นเพียงแค่ symptomatic แล้วอาจจะเป็นการเพียงแค่ delay การใช้ L-dopa เท่านั้นนะครับเพราะยาอื่นๆเช่นวิตามิน E หรือว่าโคเอนไซม์ คิว สิบ นะครับ riluzole ที่เรารู้จักกัน minocycline นะฮะยาเหล่านี้ก็ เป็น พิสูจน์แล้วว่าไม่มี neuroprotective effect นะฮะ เพราะฉะนั้นการกิน โคเอนไซม์ คิว สิบ เพื่อหวังว่าจะป้องกันไม่ให้เป็นพาร์กินสันหรือว่า อันนี้นอกเหนือจากหวังหน้าเด้งนี้คนละอันนะฮะ ก็ก็ไม่ได้ผลนะครับ ยาอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นกลูตาไทโอนซึ่งปัจจุบันก็ ก็นิยมใช้กันมากขึ้นนะครับ ก็ในหมู่สุภาพสตรีทั้งหลายนะครับ ก็ก็พิสูจน์แล้วว่าก็ไม่ได้ประโยชน์ในคนไข้พาร์กินสันนะครับ การทำสเต็มเซลล์ก็เช่นกันนะครับ ก็คงอีกหลายสิบปีนะครับ กว่าจะพิสูจน์ได้ว่าเป็นการรักษาที่มีประโยชน์ในคนไข้ที่เป็นพาร์กินสันหรือเป็น neuroprotective นะฮะ ยาในกลุ่มลีโวโดปานะครับ ก็อย่างที่ทราบนะครับก็คือ เริ่มใช้กันมาตั้งแต่ปีประมาณ หนึ่งเก้าหกศูนย์ นะฮะซึ่งสมัยนั้นเนี่ยก็